ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้พามาดูเจ้า4ล้อกลางนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นรถสไลด์นะครับ เป็นสไลด์4ล้อกลางนะครับ ตัวรถเป็น Isuzu นะครับ ตัวนี้ประกอบใหม่ทั้งคันนะครับ ประกอบใหม่ทั้งคันเป็น Isuzu นะครับ รหัสเครื่องเป็น 4JB2 เครื่องร้อยแรงนะครับ ตัวนี้ เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ไม่เทอร์โบ ให้ดูคร่าวๆก่อนครับ ก็ทำการยืดช่วงเรียบร้อยนะครับ ยืดช่วงจัดทรงใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่จะนำไปต่อฐานนะครับ ตอนนี้ ให้ดูครับ มีการเสริมหม้อลมนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อลมอิสระนะ เป็นลูกเล็กนะครับ ไม่ใช่เหมือน หม้อลมเปา6ล้อที่เขาเสริมมันทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นเปา6ล้อเนี่ยลูกมันจะใหญ่ อันนี้เป็นหม้อลมอิสระลูกมันจะเล็กนะครับ เราซ่อนไว้ในคัสซีได้นะครับ ให้ดูรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยืดช่วงเรียบร้อยครับ ช่วงล้อจาก หน้าไปหลัง3.50 เมตรนะครับคันนี้ช่วงล้อนะครับ ก็ขึ้นใหม่ทั้งคันนะครับ จาก เอาคัสซีมาประกอบ ยืดช่วงใหม่ วางเครื่องใหม่ทำใหม่ทุกอย่างครับคันนี้ เป็น 12 โวลต์นะครับคันนี้ ให้ดูตัวเครื่องนะ เป็นเครื่องนอกนะครับ สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เครื่องตัวนี้ นิ่มๆเลย จัดทรงใหม่เรียบร้อยครับ อันนี้ระบบถังไฮดรอลิกนะครับ ก็จะมี กองขากลับจาก control นะครับ แล้วก็นี้จะเป็นกอง ขาไปนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าปั๊มนะครับ เป็นเกียร์ฝากปากกระโถนตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ ปากกระโถนตรงรุ่นเสียบปั๊มได้เลยนะครับ เป็นปั๊ม3 ตันนะครับ ตัวนี้ ถ้าโดยทั่วไปเราต้อง จับปั๊มไว้แล้วทำต่อเป็นเพลาปั่นมา แต่ตัวนี้จะตรงรุ่นครับ จับเสียบได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ช่วงล้อ3.50 เมตรถาด ความยาวถาดอยู่ประมาณ5.20 เมตรนะครับคันนี้ ให้ดูแหนบหลังกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใส่ถุงลมนะครับ ไม่ใส่ถุงลมนะ เพราะว่าโดย ส่วนตัวผมไม่ชอบถุงลมนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าถุงลมไม่ดีนะ แต่ส่วนตัวผมคือผมไม่ชอบเฉยๆแต่จะเรียงแหนบเป็น2ชั้นเหมือน6ล้อนะครับ ตัวนี้ ก็คือของเดิมมันจะมีแหนบแค่ชั้นเดียวตัวนี้นะ ตัวนี้ผมก็เสริม ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัวนี้จะมีตัวรับแหนบช่วยออกมานะครับ เหมือนรถ6ล้อนะ เวลาน้ำหนักมันกดมันก็จะกดลงตัวนี้มันก็จะไม่โค้งเท่าไหร่นะครับ เป็นเหมือน6ล้อเลยครับ เนี่ย ทำออกมา ไม่ใช่ว่าถุงลมไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้ถุงลมนะ ให้ดูครับคัสซีทำใหม่นะครับ ก็คือ ยืดช่วงออกมาก็มีซับบน ซับล่าง แล้วก็ซับใน3ชั้นนะครับ ดามเรียบร้อย ก็เตรียม ต่อถาดนะครับ เจ้าสไลด์4ล้อกลางนะครับ กระแสกำลังมาช่วงนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดเหล็ก เตรียมขึ้นโครงต่อถาดนะครับ ชุดเหล็กรางในเป็นเฮดบีมหน้าสีนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กพับ ตัวนี้เป็นเหล็กพับรางแซดรางซีอยู่ข้างในนู้นนะครับ เตรียมขึ้นโครงครับ ทุกอย่างทุกขั้นตอนทำเองหมดนะครับ ลูกกลิ้งก็ กลึงไว้เรียบร้อยแล้วครับ แช่น้ำมันไว้ กลึงไว้เรียบร้อยเตรียมไว้หมดแล้ว ทำเองหมดนะครับ ทุกอย่างทุกขั้นตอน จบที่นี่ครับ วันนี้ม้าขาวอยู่บ้านนะครับ ม้าดำออกไปวิ่งงานวันนี้ เจ้า10ล้อม้าดำวันนี้ไปกู้รถบดที่ยโสนะครับ ส่งมือปืนไปกู้รถบด อยู่คันเดียวครับ จอด ว่างนะครับ รอคนจ้างอยู่นะวันนี้ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ให้ดูกันอีกที อัปเดตผลงานกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูตอนที่เราขึ้นโครงต่อถาเสร็จว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลูกทรงจะออกมาประมาณไหนนะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ